วัฒนธรรมไทยความเป็นไทยยิ่งไม่เหลือ มันน่าเสียดาย นะมันน่าเสียดาย ประเทศลาวประเทศพม่าประเทศเขมรอะไรของเขาเขายังมีของเขาอยู่เลย เขาก็ยังภาคภูมิใจเขาก็ยังถือเป็นของชาติของอะไรอะไรเขาได้แต่ไทยเนี่ย ไม่เลย นะ ออกไปต่างชาติ ไปโชว์ต่างชาติก็ไปประยุกต์แบบไทยๆที่มันไม่ใช่มันเป็น เรื่องตลกไปประกวดนางสาวอะไรของเขานางสาว โลกนางสาวยูนิเวอร์แซลนางสาวอะไรก็แล้วแต่ ต่างประเทศเนี่ยบอกว่าในชุดประจำชาติแล้วก็แต่งไอ้ประดิษฐ์ประดอยตกแต่งไอ้อาตมาเห็นแล้วมันชาติตรงไหนของมันในวงเล็บวสละอะ มันแบบไทยตรงไหนอ่ะ อาตมาดูแล้วมันไปตบไปแต่งไปประดิษฐ์ประดอยประดับประดาจนออกไกลลิบลับเลย เพื่อจะให้มันดูแปลกดูสวยอะไรตาม รสนิยมของเขาอ่ะ ดูแล้วแม่มันเจ้าพระคุณเอ้ย นะ นี่เขาพยายามที่จะโค้ดภาษาที่ในป้าย ของฝรั่งที่เขาเขียนมาให้อ่าน นะอาตมาก็อ่านไม่ออกหรอกนี่เขาไปโค้ดมาใกล้ๆผู้หญิงไทย ถ้า นะ ผู้หญิงไทย กำลังไม่มีแล้วเขาว่าผู้หญิงไทยกำลังไม่มีแล้วผู้หญิงไทยไม่มีแล้วตอนนี้ ทิ้งตัวเอง ไม่ยอมเป็นตัวเองแล้วนะทิ้งตัวเองไม่ยอมเป็นตัวเองแล้ว เพื่อตามแฟชั่นฝรั่ง เปลี่ยนเป็น โคลน เปลี่ยนเป็นโคลนฝรั่ง กันทั้งหมด น่าอับอายจริงๆช่วยชีวิตความสวยงามที่แท้ ของผู้หญิงไทย ขอเลิก ทำสีผมเหมือนฝรั่ง ทำจมูกโด่งเหมือน แมม เปลี่ยนใบหน้าเป็นเหมือนฝรั่ง โดย ศัลยกรรม ทุกชนิด ทำสีผม เอาทำสีผิว ขาวๆเหมือนเป็นโรคมะเร็ง ในโลหิต ทำร่างกายผอมๆเหมือนโครงกระดูก มันไม่เป็นธรรมชาติ ไม่แท้ และขี้เร มากต่างหาก ด้วย ถ้าไม่มีใครเสียใจการสูญเสียหาย การสูญเสียหายของผู้หญิงไทย แต่ผมเสียใจเต็มหัวใจ เพราะว่าผมรัก ไม่มีอะไรสวยกว่าผู้หญิงไทยแท้ บนโลก ขออภัยที่มาประท้วง นะ เนี่ยฝรั่งหน้าตาอย่างเงี้ยคนเนี้ยเขา จกป้ายประท้วง โอ้ อ่านอีกเที่ยวดีไหม มันจะได้ชัดๆขึ้นนะอ่านอีกเที่ยว ผู้หญิงไทยกำลังไม่มีแล้ว ทิ้งตัวเอง นะไม่ยอมเป็นตัวเองแล้ว เพื่อ ตามแฟชั่นฝรั่ง เปลี่ยนเป็นโคลนฝรั่งกันทั้งหมด น่าอับอายจริงๆนะช่วยชีวิต ความสวยงามที่แท้ของผู้หญิงไทย ขอเถิด ขอเลิกไม่ใช่ขอเถิดขอเลิกนะขอเลิกนะช่วยชีวิตผู้หญิงไทยนี่ขอเลิกทำสีผม เหมือนฝรั่ง นะ ทำจมูกนะทำจมูกให้มันโด่งเหมือนแม่ม เหมือนแม่มดเหรอโอ้ยอ่านไปอ่านแม่มมันบางทีแล้วก็อ่าน เหมือนแม่มดนะทำจมูกโด่งเหมือนแม่มดโอ้โหจริงด้วยเนาะแม่มดนี่จะงอด้วยนะแม่มดจะมีโด่งแล้วงอด้วย เปลี่ยน ใบหน้า เหมือนฝรั่ง โดยการ ทำศัลยกรรม ทุกชนิด ทำ สีผิว ให้ขาวขาวเหมือนกับเป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคมะเร็งในโลหิต โอ้ ทำร่างกายให้ผอมๆเหมือนกับโครงกระดูก มันไม่เป็นธรรมชาติไม่แท้ และขี้เรมากต่างหากด้วย ถ้าไม่มีใครเสียใจการสูญเสียหายของหญิงไทย แต่ผมเสียใจเต็มหัวใจ เพราะว่าผมรักไม่มีอะไรสวยกว่าผู้หญิงไทยแท้บนโลก เลยขออภัยที่มาประท้วง อาตมาว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ถ้าเรา ควรจะรำลึกถึง เลือดเนื้อเชื้อไทยบ้าง มันเป็นเรื่องอย่างนั้นจริงๆเลย นะ เนี่ยอาตมาหยิบขึ้นมา เปิด เรื่องที่จะ พูดวันนี้เทศวันนี้หน่อยหนึ่ง นำเรื่อง นี่เป็นความหลง เป็นเรื่องของความใคร่ เรื่องของกาม เรื่องของกามเลยเรื่องความสวยความงามประเด็นหลักก็คือประเด็นความสวยงามไปหลงว่านั่นคือความสวยงาม ไปหลงว่าเป็นความสวยงามซึ่งความสวยงามเนี่ยเป็นสมมุติ สมมุติกันเอาขึ้นมาจริงๆเลย นะสมมุติว่าอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวยสมมุติไป และก็พยายามโฆษณาหรือว่าพยายามที่จะครอบงำทางความคิดให้คนยอมรับว่าอย่างนี้สวย อย่างนี้สวย เสร็จแล้วก็ สมมุติยึดถือกัน จนกระทั่งคนทั้งโลก ก็มีแนวโน้มที่จะไปจุดจุดเดียวกันเหมือนกัน ไปหาจุดเดียวกันคล้ายกันไปเหมือนกัน แต่ก็ไม่ทีเดียวหรอก ไม่ทีเดียว ก็ยังมีความแยกเห็นแตกต่างกันอยู่อีกไม่ใช่น้อย นะ แต่ก็ยังพอไปมีแนวโน้มไปสู่จุดเดียวกันก็เถอะ จะแนวโน้มไปจุดเดียวกันเหมือนกันหมดทั้งโลกเลยเห็นจุดเดียวกันเป็นสิ่งที่ถูกต้องว่าอย่างนี้สวยต้องแบบนี้ทั้งนั้นเป็นสากลเลยทั้งโลก ต้องนับถือต้องเห็นอย่างนี้ว่าสวย ถ้าจะสมมุติอย่างนั้นแล้วก็ยึดถืออย่างนั้นกันก็ตาม มันก็คือการ สมมุติสัญญายะนิจจานิ เป็นการกำหนดหมายลงไปว่าอย่างนี้คืออย่างนี้อย่างนี้คือสวย เท่านั้นเอง ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสไปชัดเลยว่าในโลกนี้ไม่มีหรอกสัจจะพวกนี้ไม่เป็นความจริงอะไรหรอกไม่ได้ผิดได้ถูกอะไร นะ เป็นการสมมุติขึ้นมา จึงเรียกว่าสมมุติสัจจะเป็นความจริงที่เป็นสมมุติแล้วก็รับรู้กันแล้วก็เห็นตามกันไป นะเสร็จแล้วก็ มันต่างกันตรงที่ว่าแต่ละชาติแต่ละประเทศก็มีต้นตอ นะเป็นต้นรากแม้แต่ทาง ยีนทาง เชื้อชาติสัญชาติอะไรก็แล้วแต่ มันก็มีไป นะในตระกูลหลักๆอย่างที่เขาแบ่งเป็นทางชาติทาง เอเชียนี่มันมองโกเลียน นะไปทางตะวันตกนะเขาคอเคเชียน ไปทางแอฟริกาก็นิโกเลียนอะไรนี่เป็นต้น ซึ่ง เป็นรากเหง้าของเขา เขาก็ดูยึดถือไปบ้าง สวยของฉันเป็นอย่างนี้สวยของฉันเป็นอย่างนี้ มันก็มีต่างกันในนัยยะหลายอย่างแน่นอน สรุปแล้วก็คือที่อาตมานำมาขึ้นนำแล้วมาร่วมไปด้วยกับที่จะบรรยายนี้ก็คือ การยึดถือ การยึดถือ แท้จริงเลย ภาษาบาลีภาษาพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าอุปาทาน การยึดถือ ไปหลงยึดหลงถือพวกนี้ว่าจริงว่าแท้ว่าเป็นสิ่งที่น่าได้น่ามีน่าเป็น แล้วก็อยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างแรง จนกระทั่งเจ็บเนื้อเจ็บตัวจนกระทั่งเสี่ยงตาย และได้ตายกันจริงๆเพราะรักสวยรักงามอยากสวยอยากงามนี่แหละ ก็ไปทำสารพัดที่มันจะให้มันสวยมันงามตามที่ตนอยากได้ จนกระทั่งพิกลพิการไปก็มี ตายไปก็มี เพราะเหตุอยากสวย นี่คือกาม คือความใคร่อยาก ในโลกี เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่รู้ง่าย เป็นเรื่อง อบาย